สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับ map Doors อีกแล้วนะครับผมหลังจากที่ไม่ได้เล่นหลายวันนะ เราจะไปเล่น map อะไรดีอะ เล่นกับแก๊งนี้ดีไหม ไป ไม่เคยเล่น4คนแฮะไปลุย map Doors ของฮาโลวีนกันดีกว่าไป เฮ้ยทำไมมีของปะ มีของ คือลูกอม เฮ้ยใครกินรันฟอร์มปีดอะเอ้า investment ลำบากแล้วไปครับไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆมาลูกเพื่อน นี่ผมจะแบกเพื่อนๆเอง หลังที่ไม่เล่นมานานมาก ไม่ได้เล่นนานมาก ลูกแมน เอา ลูกแมน ดูใครอะ ไปเจอกุญแจละ หุย หุยหุย หุย อะไรอะ โอ้ มีแต่ลูกอม เราต้องกินลูกอมอย่างระมัดระวังนะครับผม12อะ13เอาละ14เฮ้ยมาไหม ผมคิดว่ามา มาละมาละ มีเพื่อนเดสมอลเล่ไหม ไม่มีนะครับโอเค แต่เราก็ไม่รู้ใครตายใช่ไหม มีเพื่อนเยอะๆวันนี้ผมไม่เหงานะครับ ยังไม่เจอเอ้ยนั่นไงกำลังคิดถึงพอดีเลย สะดุ้งเลย ไม่เจอนาน เอาละพัซเซิล ไม่ใช่ครับ เดี๋ยวฝั่งนู้น โอเค อ้าวเพื่อนอีกคนหนึ่งอะ หายไปแล้ว หรือว่าน่าจะโดนไอ้ลูกอมตอนแรกแน่เลย ตายกินแล้วตาย เระเชิงเทียน เป็นของเรานะครับ24อะ ได้ไฟฉายมาละ เฮ้ย ไม่น่าจะมานะ อุ้ยนั่นไง Hello Kitty เลย Bad After Test อ้าว เอาหูหนักกว่าเดิม เฮ้ยชิปแล้วอะบ๊ายบายนะเพื่อน บ๊ายบายครับ